สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตฟักทองหลังจากผสมเกสรได้ประมาณ 27 วันนะคะ ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ว่าฟักทองของเราได้ติดลูกโตขนาดไหนแล้วนะคะ มารับชมเลยค่ะ หลังจากที่ว่าเราได้ผสมเกสรลูกนี้นะคะ ลูกนี้ก็ประมาณ 27 วันแล้วค่ะ หลังจากผสมเกสรนะคะ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ทองอำไพนะคะ ทองอำไพ426 ที่ว่าเป็นเมล็ดที่เราซื้อมากินนะคะ เราได้เอามาทดลองปลูกนะคะ ฟักทองก็ได้ติดลูกติดผลจริงนะคะ ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วไม่มีลูกมีผลนะคะ ตอนนี้เริ่มขึ้นนวล2จะเข้านวล3แล้วค่ะ อายุ 27 วันแล้วนะคะ ฟักทองลูกนี้ หลังจากผสมเกสรมาได้ 27 วันค่ะ จะพาไปดูลูกอื่นๆต่ออีกนะคะ พามาชมลูกที่ว่าผสมไป 20 วันนะคะ ผสมเกสร 20 วัน มันก็จะรกๆหน่อยนะคะ ฟักทองก็จะดูรกนิดนึง เพราะว่าเราปลูกไว้ในป่า เราปลูกไว้ในป่าฟักทองก็จะรกนิดนึงนะคะ น่าเห็นไหมคะ อันนี้อายุ 20 วันนะคะ นำเมล็ดมาปลูกต่อนะคะ วันนี้จะมาพามาอัปเดตฟักทองที่ว่าหลังจากผสมเกสรมาได้ 20 วันนะคะ ว่าลูกเขาจะโตขนาดไหนแล้วนะคะ ตอนนี้ฟักทองก็ติดลูกครบทั้ง 10 ต้นแล้วนะคะ ผสมเกสรมา 20 วันแล้วค่ะ บางลูกก็อาจจะผสมก่อนก็ประมาณ 25-27 วันนะคะ ก็เริ่มขึ้นนวล2แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพามาอัปเดตลูกที่ว่า 20 วันนะคะ ลูกนี้ได้ 20 วันแล้วนะคะ ลูกใหญ่มาก ฟักทองลูกนี้ผสมได้ 20 วันแล้วนะคะ พันธุ์นี้จะเป็นทองอำไพ426ค่ะ อันนี้ยังไม่แก่นะคะ ยังไม่ขึ้นนวลเลยค่ะ อายุ 20 วัน ลูกกำลังเขียวๆ เริ่มเขียวแล้ว ก็ยังมีเขียวอ่อนเขียวแก่ก็คือว่า เขียวอ่อนเขียวแก่ก็คือว่ายังจะโตได้อีกเยอะนะคะ ตอนนี้เหรอคะ ดูแล้วน่าจะหนักเกือบ 5 โลได้แล้วมั้งคะ ลูกใหญ่มาก อันนี้เป็นทองอำไพ426นะคะ ที่ว่าเรานำเมล็ดมาปลูกนะคะ ดูค่ะ อันนี้ไม่ได้ซูมนะคะ ลูกโตมาก แล้วก็ยังจะสามารถขยายได้อีกค่ะ วันนี้ก็พามาอัปเดต